สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ เช่นเคยนะครับ หลังจากที่เพิ่งปล่อย
MW ครับ
ไอสัตว์จะไม่ถามเลย หลังจากที่เพิ่งปล่อยคลิป Hero of Nature ไปนะครับ ก็ได้รับการตอบรับมาอย่างดีเลยไอสัตว์
ครับ ดีมากครับ
ตอนนี้เราอยู่กับเกม Call of Duty นะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่อะไรอะปารีสหรือเปล่าฮะ น่าจะเป็นปารีสนะฮะ
กูว่าไม่รีดว่ะแม่งไม่เรียบเลย
ถุย อันนี้เราก็อยู่กับทีมของเราเช่นเคยครับ แซนแมนแล้วก็
แต่ว่า
อ่านไม่ออกไอ้สัตว์
ต้องแม่งไม่ต้องอ่าน
ชื่อไม่ยากเกิน เราต้องรอนะฮะต้องรอ
ไม่มาฝั่งนี้ก็ได้
ที่นี่โดนบุกนะ โดนแก๊สพิษ จะเล่าเรื่องราวนะครับ จะเล่าให้ผมเกิดเป็นพระเอกอ่ะเหมือนเป็นพระเอกครับ มากับผู้ประมาณนี้นะครับ อย่ามองข้างล่างเวลาอยู่บนที่สูงอ่ะ เขาบอกไว้
ใช่ดีแล้วล่ะ อ่ะ
โอเค เขาบอกตอนนี้มันอยู่นำ1-0แล้ว
ไหนแมนยู
เมื่อกี้เห็น 0-1 อะไรอย่างเงี้ย
พูดไปเรื่อยๆนะมึง
เจเวตบุ๊ก เอ้า เปิดสงครามแล้วครับจังหวะนี้ เราเจอผู้ก่อการร้ายแล้วครับผม เกมก็มีกระตุกเล็กน้อยครับ เป็นสไตล์ของคอมกากนะครับผม ใครที่สนใจอยากเล่นเกมนี้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผม ไปหาโหลดกันเองได้นะครับผม โอเค ตอนนี้เราอยู่ในเขาเรียกอะไรออฟฟิศ อะไรอย่างเงี้ยครับ ที่ผู้ก่อการร้ายยึดไว้ เอาต้องแบบ เอ้าคุณยิงหัวเพื่อนเราไปเหรอ โอเคนะครับ ข้างล่างหรือเปล่า เดี๋ยว
Saber, this is Sandman. Watch your fire to the north. We are coming to you.
อ้าว เพื่อนไอสัตว์มึงยิงใคร
สัตว์เอ้ยมึงไม่คากยาวอ่ะกู
มึงแยกกูพูดตลอดไม่ได้นะเว้ย ผมตัดรวมเลยอันนี้เอาตัดออกนะ
ตัดออกครับเหี้ยเลย
เพื่อนเรามึงก็ใจ
กูมองไม่เห็นหน้าตาลาย เดี๋ยวกูต้องเปลี่ยนเป็นปืนกล้องกัน
อย่ายิง
อ๋อ
เพื่อนหมดเลย
กูเราจัดสะพังเลย
เป็นหน่วยสวัสดนะฮะที่มาสมทบเรานะครับ ไม่เอาปืนหรอเอาปืนก่อนสิ
ไป เออ
ปืนข้างหลัง ข้างหลัง
มาครับ
จังหวะนี้ เก็บเป็นร้อยนัดนะครับกระสุนแล้วนั่นกระสุนนะ
จังหวะนี้ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่
ไหนวะ
ร้านเหล้าแห่งหนึ่งนะครับอยู่ในประเทศปารีสนะครับผม
ประเทศปารีสไม่มี ฝรั่งเศส
อยู่ที่ฝรั่งเศสนะในกรุงปารีสโอเคไอ้สัตว์
ต้องเป๊ะ
เล่นเกมนี้มีข้อมูลต้องได้นะครับผม ถ้าไม่ได้ข้อมูลคุณไม่ต้องเล่นนะครับ แต่สำหรับคนที่อยากได้ข้อมูลครับเดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างครับผม โอเคเลิกไปแล้วเลิกแล้ว
เดี๋ยวสั่งอาหารกินก่อนหิวข้าวอ่ะ เจ๊แม่ง เราจะมาดูศพกันนะครับ
กูหาเนี่ย เราจะมาไล่ ศพที่
โห แม่งแบบ อย่างโหด ใครแม่งฆ่าอะไรขนาดนี้
เราใส่บูเราไม่ต้องซุ่มหรอกไอ้บ้า เพื่อน คือเพียดีไปกระแตกหัวกันฉิบหาย เนี่ย
เฮ้ยระเบิด เสียเอ้ย
เฮ้ย
โน้ตบุ๊ก
เก็บก็เรียกอะไรแผนของมันนะฮะ เก็บเพื่อสะสม เป็นรับของรางวัลนะครับผม
ถ้าใครอยากได้ของรางวัลนะครับ
เราจะทิ้งไว้ด้านล่าง โอเคครับกลับมากับเกม นี้ครับดูไปตามรถด้วยนะ
ตัดรวมอีกแล้ว
ตอนนี้มีรถอะไรมาครับผม เมื่อกี้เหมือนเห็นรถ ที่เหมือนเห็นรถ There were move คือ ยังไงอะ
ไปทางนี้ โอ้ไม่ไหวจริงๆเจ็บคอ
เอา ทีวีเครื่อง 70,000 เฮ้ย
ไป
ว่ามีทีเด็ดว่ะกูยังจำได้นะ ใช่ว่ะ ไม่ใช่
แค่เนี้ยกากๆ โอ้เก็บคนเดียวเลยเนี่ย
ใช้ เรียกอะไร
แอร์
อ๋อเขาเรียกระเบิด
จะให้ฮอมาช่วยละให้ช่วยยิง
อ๋อเป็นเหมือนส่งสัญญาณนะครับให้ ทิ้งตอร์ปิโดบุกออกมานะครับ โอ้
กูหลบแล้วอ่ะ
ก็เรียกว่า
มาใหม่มา
ทนบาดแผลไม่ไหวนะครับโอ้
2 3เราจะเล่นดีๆนะครับเดี๋ยวตัดรวมเลย
ยิงรถยิงรถ ไอ้ เหี้ยตัดลมเลย
นะครับใช้ AirDrop แล้ว พอจ๋าช่วยพี่ด้วย
ไปมันไปมันเดี๋ยวพวกมัน
จบแล้วเว้ย โอ้โห แม่งรอสะพังเลย
เกมนี้บอกเลยว่าทำเอฟเฟกต์ค่อนข้างที่จะดีนะครับ พวกหมอกควันอะไรอย่างเงี้ยทำมาได้ละเอียดมาก
ถ้าแม่งขี่รถได้นะเว้ย
เนี่ย รถนี่ทำมาแบบเนียบมาก แค่รายละเอียดนิดๆนี่เก็บหมดเลยนะครับบอกเลยว่า มีขายที่ไหนครับผม
Steam ครับผม
Steam นะครับ ก็ไปหาซื้อกันได้นะครับแต่
มาซื้อกับผมก็ได้ครับแต่ผมจะคิดราคาแพงหน่อยนิดนึง
แพงแบบนะครับ
สักประมาณ100,000 บาทต่อเกมเลยพวกนี้
เห็นว่า นะครับ Steam ขายแล้ว100 200
ประมาณ300เต็มที่
แล้ว
ผมขาย100,000
แหม ก็ ใครอยากได้
ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ
ไม่ใช่ ก็ไปหาได้ครับ หวังว่าจะไม่มีใครมาซื้อนะครับ
ถ้าใครแม่งมาซื้อมึงบ้าแล้วไอ้สัส
โอเคครับกลับสู่เกมเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้
ลูกหมดแล้วอ่ะ
มึงไม่เห็นมันเลยไงข้างหลังอะ ตายไปแล้วแหละ
ไม่เห็นเลยเนี่ย กูสายบู๊ไง ตายมาแล้ว มาเลย
โอ้เชีย
เออ สักครู่เดี๋ยวกลับมา
ไอโอ ตะคู
แล้ว
โอเคเดี๋ยวตัดรวม
เดี๋ยวตัดรวมเลย แน่นอนชัวร์
ตอนนี้เราก็
อยู่ดีๆแม่งก็ทักมา
เข้ามาถึงจุดที่เขาเรียกว่า จบของ กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสแล้วนะครับผม
วันนี้เรากำลังจะลงไปหามนุษย์หมีหมูนะครับ
คือที่อะไร
ไม่เคยดูเซาท์พาร์คไง
เคยดูแต่ดีจ้าเต่าอ่ะ
อ๋อที่มันชอบกินพิซซ่า
บอกให้อะไรลงรูไป
ไป
ก็อะไรวะ
ไหลมาแล้วไหลมาแล้ว เยี่ยมพวก
มันถอดได้ไหมเนี่ยกูรำคาญว่ะ
เดี๋ยวมันน่าจะถอดได้แล้วมั้งตอนเนี้ย
เพราะว่ามันได้ดีแล้วอะปลอดเขตสารพิษแล้วนะครับ
กูรำคาญเหมือนกัน เสียงแม่งเท่อะ เมื่อแบบ เหมือนกล้อง
โอเคนะครับก็ถอดแล้วนะครับ เอา ไฟดับไปแล้วเนี่ย
ไฟดับครับไฟดับ
ไฟดับ โอเคนะฮะ
นำเลยพวก
ตอนนี้เราก็อยู่ในท่อเขาเรียกว่า
ท่อน้ำทิ้ง
ท่อ ใช่ท่อน้ำทิ้งนะฮะ ไม่รู้จะลงมาทำเหี้ยอะไรนะครับผม
มันเปิดไฟไงวะ
แบบนี้ได้ไม่มีไฟฉาย
มันเป็นที่ส่องกบนี่มาเนี่ย ไป นำเลยพวก
มีเบิร์ดด้วยปืนเดียว
ฮะ
มีระเบิดป่ะ
ไม่มี
ไม่มีระเบิด
ไหนเห็นอะไร
แดนจาดอันตรายใช่ป่ะ
อืม
อันตรายมีหมาอยู่
เออ
อันตรายพิษบู
มีหมาอยู่ข้างใน
หมา
ไหนไหนหมามึง
อันตรายภาพยนตร์นะครับ
<coughs>
เอ้า
ชักช้าจังวะ
โอ้ยเที่ยมืดว่ะบอกเลยว่าไอ้ด่านนี้นะครับไม่อยากอยากจะเล่นแล้วครับ เล่นเที่ยแต่มองไม่ก็จะเห็นนะครับผม คือเกมมึงจะเหมือนจริงไปไหนนะครับ
เฮ้ยหนู <coughs> โห
โอ้โห
กระโหลกเพียบ
มันเป็นเหมือนแบบคล้ายๆแบบหลังโจรนะครับผม
สงสัยแล้วต้องเจอพวกหมอผีแน่เลย
เฮ้ย เอ้า my god มาดูน่ากลัว
ไอ้ยปืนมันนะปืนมัน
นี่ เราโดนวางกับดักครับผม เรียกว่าแล้วโดนวางกับดักแล้วจังหวะนี้
เอา ไปทางนี้ก็ไม่บอกกู
โอ้ my god ฟาสแบท จะไปกลัวแล้ว
เราสายนำอยู่แล้ว
ก็ต้องเขาเรียกอะไรรีบชิงนะฮะรีบ เก็บ เพื่อความรวดเร็ว นะครับ
เออ reload กัน
แต่เราเล่นเกมนี้นะเราก็ค่อนข้างที่จะแม่นแล้วครับเพราะ
อ่ะ
ว่าเราไม่ใช่เด็กปัญญาอ่อนนะครับผม
อบูคิน
คนละเกมได้สัตว์
ก็ไปแกมันพูดอยู่อบูคิน
เฮ้ยจังหวะนี้ได้มีเซอร์ไพรส์
กู reload ยาวเลยเนี่ย เดี๋ยวแม่งก็หนีไปกูนี่นำยาว
ผู้หญิงเพื่อนทำไมเพื่อนเรา
เกิดเหี้ยอะไรกูดูออก
ไม่ใช่ดีกว่า หลอกให้
เข้าไป
enter เอารถคันนี้นะครับ
โอ้ได้กูขับนี่มีหวัง
เอากระจกออกทางเหี้ยอะไรเนี่ย ยิงดิ ยิง เอาละครับ
นำไปเลย
เดี๋ยววันนี้เอ้ยน่าจะมีปืนดีด้วย
โอ้โห
ไอ้รถคันเนี้ย แต่ว่าต้องตามล่าหาข้าวหัวหน้านี่ไง เนี่ยปืนที่เนี่ยเอาดิเนี่ยโคตรดีอ่ะ
มันมีดีจริง
เนี่ยแล้วรัวปะ
ๆมีดีที่หอ
ไอ้บอสแต่เมื่อกี้แค่เป็นประโยชน์
มีดีที่หอไว้ว่าโคตรดี
นะ
อ๋อไม่มีอะไร
ไม่ผ่านเลย
ลมพัดสบายใจ
เรื่องไฟนอกเลย
เฮ้ยมันไวจริงเหรอ
มือแบบเร็วสัตว์อ่ะ
ระเบิด
ผมก็เปลี่ยนแม็กอะไรค่อนข้างที่จะไวนะครับปืนนี้นะครับผม
คือไม่เห็นแม่ง reload เลย
อ่ะ reload แล้วเมื่อกี้ เป็นปืนที่ค่อนข้างจะดีนะครับ สำหรับคนที่อยากได้แล้วก็เราลิงก์ไว้ด้านล่าง
เออว่ะไวว่ะ
ไปติดต่อหาซื้อกันได้นะครับ
ไอ้ฮอ
ตอนนี้เราโดนไล่ล่าหรือว่าเราไล่เขาแล้วกันเลย
ว่าเราโดนว่ะ ไม่น่าจะเป็นคนล่าเขาหรอกสภาพนี้ เฮ้ยเข้ามาในเหมือนโบสถ์เนี่ยวะหรือสถานีรถไฟใต้ดิน
โดยศาสนา ใช่ เป็นเหมือนที่สาธารณะนะครับ ตอนนี้เราต้อง
โอ้ยเปลี่ยนมาอยู่ข้างหน้า
ตามนะครับตามแล้วจังหวะนี้ตามแล้วจังหวะนี้สาดไปสาดไปจังหวะนี้จังหวะนี้ เรียบร้อยเรียบร้อยครับจังหวะนี้
เรียบร้อย
บวกอีกทีนึง
เออยิงแม่งเลย มันเป็นแบบ slow motion
เกมก็ทำมาได้สวยใช้ได้นะครับ
ตึม ไอ้สัส
โอ้โหเป็นไง
ชนอย่างนี้
ก็เกมนี้ เป็นเกมแนวบู๊ต้องเอาใจหน่อย
โอ้จานแมนแม่งล่อซัด
แต่แมนไม่ไหวครับ เย็ดแม่กูเลยลืมจ่ายตังค์
เยี่ยม
ต้องปล่อยแซนแมนมันเคลียร์
จบยังวะ ไอ้เหี้ยไฟดับอีกแล้ว วันนั้น จบแล้ว
จบเกม
เดี๋ยวนะครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหนนะครับ ดูคลิปผมเสร็จแล้วนี่ ช่วยกดติดตามตรงนี้ด้วยนะครับ หรือกดตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็กดไลค์ด้วย โอเคครับ ขอให้รับชมอย่างมีความสุขนะครับ ไปละ บ๊ายบาย